อันนี้ได้หลักพันแน่นอนถ้าใหญ่ๆแบบนี้
อ๋อโอเค
ใช่
เบลนี้ได้อะไรมั่ง
นี่เลยชุดทองเหลืองวันนี้
อืมรับซื้อด้วยเหรอ
ใช่ ทองเหลืองทางร้านก็รับซื้อด้วย
รับซื้อยังไงราคา
ราคาตั้งแต่หลักร้อยนะคะ ไปจนถึงแบบหลายๆพันเลยแล้วแต่แบบว่าเนี่ยสภาพด้วยแล้วก็ความเก่านะคะ แล้วก็
อืม
น้ำหนักขนาดอะไรประมาณเนี้ย
อ๋อดูจากสภาพความเก่าแล้วก็
ใช่
ขนาดแบบนี้เหรอ ใหญ่ๆแบบนี้ได้หลักพันไหม
อันนี้ได้หลักพันแน่นอนถ้าใหญ่ๆแบบนี้
อ๋อ โอเคแล้วอันนี้เล็กๆกันเนาะ
ใช่ ใช่ อันนี้ก็เป็นเซตเป็นชุดอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าเป็นเซ็ตชุดได้แพงกว่าเดิม
ใช่ ถ้ามาครบชุดก็ได้แพงกว่าเดิมอีก
อืม
ใช่
โอเค
ใครมีก็ลองส่งมาดูนะคะ หรือว่ามาที่หน้าร้านก็ได้นะ
เอามาประเมินหน้าร้านได้เลยใช่ไหม
ใช่ ถือมาได้เลย
โอเคนะครับนี่รับซื้อถาดทองเหลืองนะฮะเครื่องทองเหลืองทั้งหมดนะครับมาที่ร้านก่อนได้นะฮะดูว่า ราคาเท่าไหร่ประเมินก่อนได้ครับยังไม่ต้องขายก็ได้นะ
ใช่
โอเคครับ